สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ พบกันอีกแล้วกับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> อย่าไปสนใจเลยเนาะ <laughs> เอาเนื้อหางานดีกว่านะครับ มาถึง EP นี้นะครับ ก็เป็น EP ของรถ Mazda 2 นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ เกจไม่ใช่เกจวัดน้ำมัน เกจบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ขึ้นนะครับ เติมน้ำมันมาแล้วนะครับ แต่เกจน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ อาการเป็นอย่างนี้มาดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ อาการเป็นอย่างนี้ คือเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็สตาร์ทนะครับ นี่ครับ มันแจ้งว่าน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีนะครับ เรา ซูมให้ดู นี่ครับ เห็นไหม มันเป็นตัว E กระพริบแจ้งเหมือนว่าน้ำมันเชื้อเพลิงหมดนะครับ น้ำมันไม่มีนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยเติมมาแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานเนี่ย เดี๋ยว เราจะต้องไป ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงจรมันก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดวงจรทำเป็น flowchart งานขึ้นมาก่อนว่าแนวทางในการทำงานเราเนี่ยเราจะทำแบบไหนไปยังไงนะครับ คือไม่ได้มั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ flowchart การทำงานของมันก่อนนะครับ แล้ววางแนวการนะครับ นะครับ เรามาดู flowchart ในการทำงานของ ลูกลอยแล้วก็หน้าปัดนะครับ การทำงานส่วนประกอบของมันก็จะมีลูกลอยนะครับ ที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชี้ของจริงดูนะครับ แล้วก็หน้าปัดนะครับ ระหว่างลูกลอย ที่กับหน้าปัดเนี่ยเราจะมีสายไฟเชื่อมอยู่2เส้นนะครับ ก็คือเป็นสายไฟที่เป็นสายดินนะครับ และอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นสายไฟที่ส่งสัญญาณลูกลอยไปยังหน้าปัดนะครับ ซึ่ง ในส่วนเนี้ย การทำงานก็คือตัวลูกลอยเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวปรับค่าขึ้นลงนะครับ เพื่อส่งสัญญาณไปที่หน้าปัดนะครับ ซึ่งมีสายไฟ2เส้นก็คือเส้นสี เหลืองคาดเขียวนะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็สี ม่วงคาดดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถนะครับ ก็คือเวลาเราเช็คนะครับ ตอนนี้ เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงมันไม่ขึ้นนะครับ โอกาสที่จะเสียเป็นได้อยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือตัว ลูกลอยตัวนี้เสียนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือสายไฟ2เส้นเนี้ยอาจจะมีเส้นใดเส้นหนึ่งโดนหนูกัดขาดนะครับ อย่างที่3เองก็คือเสียที่ตัว เรือนไมล์เลยนะครับ ซึ่ง วิธีการเช็คของช่างมะนะครับ ขั้นตอนในการทำงานเราจะเช็ค ที่ง่ายที่สุดก่อนคือ 1 เราจะเช็คสายไฟก่อนนะครับ พอเราเช็คสายไฟเสร็จแล้วเนี่ยขาดหรือไม่ขาด ขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเราจะเช็คสายไฟก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ลูกลอยก็คือ ชุดนี้นะครับอยู่ที่เบาะหลังของผู้โดยสารนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราถอดเบาะออกแล้วเพื่อให้สะดวกกับการถ่ายทำนะครับ เราจะไม่มาเสียเวลา ถอดให้ดูนะครับ ว่าถอดอย่างงู้นถอดอย่างนี้มันจะทำให้วิดีโอยาวนะครับ เรามาดูในเรื่องของเนื้องานนะครับ เมื่อกี้เราดูมาแล้วนะครับว่ามันมี2สีนะครับ ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีสายสี เหลือง คาด เขียวนะครับ แล้วก็สายสี ม่วง นะครับคาดดำนะครับสองเส้นนี้ที่เราจะค้นหานะครับ เราก็จะดูนะครับว่าลายไฟมันไปทางนี้นะครับ นี่มันไปทางนี้ แล้วมันก็จะไป โผล่ที่ข้างประตู ตรงโน้น นะครับนั่นนะครับที่ข้างประตูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวัดไล่ไปเลยนะครับ ว่าสายขาดไหมแล้วก็วัดย้อนขึ้นไปที่ เรือนไมล์ตรงนั้นนะครับ ตามขั้นตอนเลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ปรับตั้ง มัลติมิเตอร์ของเราไปในตำแหน่งวัดความต่อเนื่องแบบเสียงนะครับ หมายความว่าถ้าสายสองเส้นนี้มันแตะกันเนี่ย นะครับ เนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ แสดงว่าสายไฟไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดหัววัดท้ายวัดไล่ขึ้นไปเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นจากสายสีชมพู เอ้ยไม่ใช่ สีม่วงก่อนนะครับนี่นะครับ สายสีม่วงนะครับ ก่อนอันดับแรกนะครับ ย้อนขึ้นไปถึงหน้าปัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราจับปลายสายด้านหนึ่งไว้ที่สายสีม่วงคาดดำแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมา วัดที่ สีม่วงคาดำตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ สีม่วงคาดำนะครับนี่ ม่วงคาดำเดี๋ยวเราจะวัด นี่นะครับ สีม่วงคาดดำเราจิ้มเข้าไปเลยครับ อ้าวสายหลุด <laughs> สายหลุดเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปจิ้มไปต่อสายข้างหลังก่อน ต่อสายข้างหลังเรียบร้อยละ ทีนี้เรามาวัดนะครับ นี่นะครับ สายสีม่วงเส้นนี้นะครับ สีม่วงคาดดำ นี่ครับ สีม่วงคาดดำ นี่ครับ จิ้มไปแล้วมีเสียงดังปี๊ดนะครับ แสดงว่าท่อนนี้ไม่ขาดนะครับ จากข้างหลัง ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ จากท่อนนี้ต่อขึ้นไปที่ ตรงหน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่นะครับ สายสีม่วงม่วงดำนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ ไหนวะ นี่ครับ เราจิ้มไปแล้ว สายสีม่วงดำปรากฏว่ามิเตอร์ร้องแสดงว่าสายไฟตั้งแต่ลูกลอยมาจนถึงหน้าปัดสายเส้นนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตามเส้นที่2เส้นที่เหลือกันนะครับ ตอนนี้เราจิ้มไว้ที่ เส้นที่2นะครับสีเหลืองคาดเขียวนะครับขั้วที่2นะครับ เดี๋ยวเราก็ รวบรัดตัดตอนเลยครับไปที่หน้าปัดก่อนเลย ว่ามันขาดไหม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็มาดูนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ เส้นนี้นะ สีเหลืองคาดเขียวนะครับ เราก็จิ้มไปเลยครับ อ้าว ปรากฏว่าสายไฟไม่ขาดนะครับ สายไฟทั้งสองเส้นไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปแนวทางการทำงานขั้นต่อไปนะครับ ในเมื่อสายไฟไม่ขาด เราจะทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันต่อครับ เมื่อกี้เราไปตรวจเช็คมาแล้วนะครับ ว่าสายไฟทั้งสองเส้นนี้จากลูกลอยนะครับ ไปถึงที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไม่ขาดทั้งสองเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางต่อไป เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าอันนี้เสียหรืออันนี้เสีย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสองเส้นนี้ไม่ขาดก็คือมันไม่เสียละ เราจะรู้ได้ไงว่าเรือนไมล์เสียไหมหรือลูกลอยเสียไหมนะครับ วิธีคิดเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ดูนะครับ วิธีคิดก็คือ นี่นะครับ เรามาเปิดคู่มือการซ่อมนะครับ ดูนะครับ ปรากฏว่าในลูกลอยถังน้ำมันมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมอเตอร์ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่ามันยังติดเครื่องได้แสดงว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ ส่วนที่2ตรงนี้ครับ เราดูสัญลักษณ์ตรงนี้ขยายให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของตัวความต้านทาน แล้วก็มีลูกศรขีดค่าตรงนี้ หมายความว่าตรงนี้มันคือความต้านทานชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปรับค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางในการทำงานต่อไปเดี๋ยวนะเราพูดถึงการทำงานของมันก่อนดีกว่า คือหมายความว่าตรงนี้มันก็รับสัญญาณจากหน้าปัดใช่ไหมครับ อันนี้ลงกาวไว้นะครับ เส้นหนึ่งลงกาวเพื่ออ้างอิงนะครับ เมื่อไหร่ที่น้ำมันเติมขึ้นหรือลดลงนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนค่าตามตำแหน่งที่เข็มลูกลอยมันโยกขึ้นโยกลงนะครับ ค่าความต้านทานมันจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อส่งสัญญาณไปที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าตัวนี้เสียไหม เราจะใช้ตัวต้านทานที่มีค่าคงที่นะครับ เสียบจำลองไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีสัญญาณเข้า ถ้าสมมุติว่าเราเสียบตัวต้านทานเข้าไปนะครับ เพื่อจำลองค่าตรงนี้ แล้วมันมีสัญญาณต่อไปที่หน้าปัดนะครับ เข็มน้ำมันขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้ลูกลอยเนี่ยชุดเนี้ยตรงที่มันเป็นส่วนของลูกลอยน้ำมันตรงเนี้ยเสียนะครับ เพราะว่าหน้าปัดมันตอบสนอง แต่ถ้าเราใช้ตัวต้านทานเสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วที่หน้าปัดมันไม่ตอบสนอง หมายความว่าเราจำลองสัญญาณแทนเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วหน้าปัดไม่ตอบสนอง นั่นหมายความว่าหน้าปัดเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันดูนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมจะใช้ตัวต้านทานเนี่ยครับ ที่มีค่าความต้านทานประมาณ 200 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบคร่อมสาย 2 เส้นนี้แทนนะครับ แล้วเราเปิดสวิตช์กุญแจดู แล้วเรามาดูกันนะครับ ถ้าเม็ดน้ำมันขึ้นนะครับ แสดงว่า เรือนไมล์ไม่เสียเป็นที่ลูกลอยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ตอนนี้เราได้ใช้ตัวความต้านทานนะครับ คร่อมเพื่อสร้างสัญญาณให้กับลูกลอยน้ำมันนะครับคร่อม2ปลั๊กนะครับก็คือคร่อม2พินนะครับก็คือพินที่ สีชมพูเอ้ยชมพูอีกแล้วสีม่วงคาดดำกับสีเหลืองคาดเขียวนะครับคู่นอกนี่นะครับสองเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับเราคร่อมไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์กุญแจดูกันเลยนะครับ ถ้าเม็ดน้ำมันขึ้นนั่นหมายความว่าลูกลอยในถังเสียนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเสียบกุญแจ โอเคเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บ เม็ดน้ำมันขึ้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดน้ำมันขึ้นมา3เม็ดเห็นไหมครับ นี่ครับ เม็ดน้ำมันขึ้นมา3เม็ด หมายความว่า ตอนนี้เรารู้แล้วก็คือลูกลอยในถังเสียนะครับ เช็คเพื่อยืนยันว่าลูกลอยเสียจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่งก็คือพอเราปิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ยแล้วเราไปชัก เม็ด น้ำมันออก ไม่ใช่เม็ดน้ำมันเราไปชักตัวต้านทานออกนะครับเพราะตัวต้านทานนี้เราแค่จำลองสัญญาณออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราเสียบปลั๊กกลับเข้าไปที่เดิม นี่นะครับเสียบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วมันยังมีอาการเดิมไหม นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันจะรอเซตตัวมันเองอยู่ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเสียบไปปุ๊บ เม็ดน้ำมันมันจะค่อยๆตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เม็ดน้ำมันตกไปแล้ว ตัว E ก็กลับมากระพริบอีกเหมือนเดิมนะครับหมายความว่าถ้าลูกลอยมันดีมันใช้ได้มันจะต้องมีน้ำมันขึ้นมาแบบที่เราจำลองตัวต้านทานเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวต้านทานค่าที่เราเอามาจำลองเสียบเนี่ยที่200โอห์มนะครับมันเป็นค่าประมาณการนะครับคือเป็นค่าค่าหนึ่งนะครับอาจจะมีน้ำมันแค่3เม็ดครึ่งถังหรือเต็มถังอะไรเนี่ย ผมไม่แม่นเรื่องของสเปคนะครับแต่ว่ามันเป็นค่าประมาณการว่าถ้าเราเสียบตัวต้านทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยครับมันจะต้องมีค่าความเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ามันได้รับความต้านทานผ่านอุปกรณ์แล้วนะครับซึ่งมันเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งเราก็เลยเห็นว่ามันขึ้นมา3เม็ดนะครับเดี๋ยว ทำซ้ำให้ดูอีกหนึ่งทีนะครับโดยการที่ตอนนี้เราเสียบลูกลอยกลับเข้าไปแล้วกระพริบนะครับเพื่อยืนยันว่ามันนั่นจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปเสียบอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เสียบไปแล้ว ไปเปิดดูกันอีกทีหนึ่งครับ ครับ ซูมรอเลย โอเคครับ เปิดสวิตช์กุญแจปั๊บ เห็นไหมครับ น้ำมันขึ้นมา 3 เม็ดนะครับ เนื่องจากว่าค่าความต้านทานมันเป็นค่าค่าหนึ่ง มันไม่ได้อะไร เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นมา 3 เม็ดนะครับ เอาลองปิดใหม่นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจไว้ แล้วลองเปิดซ้ำอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ 3 เม็ด เดี๋ยวเราจะรอนะครับว่ามันตกไหม สักพักหนึ่งครับ ถ้ามันไม่ตกแสดงว่ามันจับค่าได้คงที่แล้ว นิ่งแล้วนะครับ ให้เวลาสักประมาณ 10 วิ 15 วินะครับ ประมาณ 10 วิกว่าแล้วครับ ถ้ามันไม่ได้ผล หรือถ้ามันไม่ใช่เป็นที่ตัวนี้จริง ๆ มันจะต้องเม็ดน้ำมันจะต้องตกลงนะครับ ตอนนี้เม็ดน้ำมันคงที่แล้ว เนื่องจากว่าเราเสียบตัวอุปกรณ์ตัวนั้นคาไว้เพื่อจำลองค่าไว้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถสรุปได้แล้วนะครับ ว่าเป็นที่ลูกลอยในถังน้ำมันเสียนะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปก็จะต้องคุยกับลูกค้า แล้วก็เสนอราคาและในการซ่อมนะครับ ในเคสนี้นะครับ ก็ช่างมะก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ในการทำงานนะครับ ถ้าเราทำงานบนพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนวิธีคิดตามเครื่องมือที่เรามีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่บานปลายนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นผลประโยชน์หนึ่งของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างมะได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณครับ